เป็นประเด็นที่น่าสนใจอย่างยิ่งเมื่อนายสมชายแสวงการสมาชิกวุฒิสภาหรือสวได้โพสต์เฟซบุ๊กเป็นภาพข้อความแชทไลน์พร้อมระบุข้อความว่าไลน์หลุดครับนายผิดกฎหมายเลือกตั้งยุบพรรคกกต.รู้หรือยังหลักฐานไลน์หลุดชิ้นสำคัญนี้แค่ออเดิร์ฟเห็นชัดถึงการสั่งการครอบงำพรรคการเมืองและการจ่ายเงินซื้อเสียงผ่านกลุ่มบุคคลเพื่อเอาชนะเลือกตั้งของนายซึ่งกำลังจะทำให้พรรคการเมืองหนึ่งถึงกับแลนถลายเข้าสู่การอาจถูกยุบพรรคได้ในเร็วๆนี้ สำหรับไลน์หลุดที่สวสมชายนำมาเปิดเผยดังกล่าวเป็นการพูดคุยระหว่างผู้ใช้ไลน์ชื่อนายกททหารกับผู้ใช้ไลน์ชื่อตุ๋ยเกี่ยวกับค่าใช้จ่ายในการหาเสียงเลือกตั้งโดยบทสนทนาตอนหนึ่งที่น่าสนใจมีดังนี้ ตุ๋ยได้ส่งข้อความเข้ามาว่ากราบเท้านายที่เคารพรักยิ่งนายคะหลังจากที่ตุ๋ยได้นัดพูดคุยกับ6จังหวัดได้มีข้อสรุปคือโครงการชวนคนเสื้อแดงเพื่อให้คนเสื้อแดงที่ไปช่วยพรรคอื่นด้วยสาเหตุต่างๆให้กลับบ้านมาช่วยบ้านคือพรรคจุดๆให้ชนะการเลือกตั้งแบบแลนสไลด์และได้เป็นพรรคแกนนำจัดตั้งรัฐบาลให้นายกททหารกลับบ้านให้ได้โดยจะเชิญคนที่เป็นแกนนำมีมวลชนในมือมีอุดมการณ์ยึดมั่นศรัทธาในท่านนายกททหารและมีการทำกิจกรรมทางการเมืองตลอดมาทุกกลุ่มเพื่อมารับฟังโครงการวัตถุประสงค์เป้าหมายของโครงการถ้าใครเห็นด้วยก็ให้ดำเนินการต่อของขั้นตอนกิจกรรมของโครงการซึ่งตุ๋ยและทีมงานได้จัดทำโครงการมานำเสนอเพื่อให้นายโปรดทราบและโปรดพิจารณาค่ะ ซึ่งนายกททหารได้พิมพ์สอบถามว่าใช้เงินเท่าไหร่ตุ๋ยก็ได้ตอบว่าสุดแท้แต่นายค่ะตอนนี้ตุ๋ยได้รวบรวมชื่อแกนนำแดงที่มีผลงานมีมวลชนไว้เบื้องต้นต่อมาตุ๋ยแจ้งว่าตุ๋ยได้คุยกับพี่ติ๋มใน 20 จังหวัด 24 กลุ่ม จังหวัดละ 300,000 บาท แต่จะเป็นภารกิจถัวจ่ายตามสภาพของแต่ละกลุ่ม พร้อมกับส่งรูปตัวอย่างรายชื่อแกนนำในตำบลแห่งหนึ่งในจังหวัดภาคอีสาน ซึ่งนายกททหารได้พิมพ์ตอบว่า 300,000 คูณ 20 เท่ากับ 6 ล้าน เยอะอยู่นะ ใครจะดู ส่งไปรวมทีเดียวหรือกระจาย ตุ๋ยก็ได้ตอบว่าใช่ค่ะนาย เป็นจำนวนเงินเยอะตุ๋ยจึงอยากทำกับพี่ติ๋มและจะต้องระมัดระวัง กลัวไปกระทบพรรคและนายค่ะ จากนั้นตุ๋ยได้ส่งภาพและข้อความเข้ามาว่าขออนุญาตเบิกงบในเบื้องต้นค่ะ ซึ่งนายกททหารก็ตอบกลับว่าวันนี้ส่งให้1 ล้านก่อน ตุ๋ยตอบว่ากราบขอบพระคุณค่ะนาย ตุ๋ยจะทำอย่างระมัดระวังและให้คุ้มค่าค่ะ ซึ่งนายกททหารก็ได้ตอบว่าขอให้เสื้อแดงไปตรวจสอบการติดป้ายตั้งพรรคด้วย ว่าเขตไหนติดไม่ติดหรือไม่ทำงานบอกมาด้วย ซึ่งตุ๋ยได้บอกว่าค่ะนาย ตามด้วยบอกว่าได้รับงบแล้วค่ะ และนายกททหารก็กำชับว่าทำให้ดีอย่าให้ขัดแย้งกัน ทั้งนี้สวสมชายได้เรียกร้องให้คณะกรรมการการเลือกตั้งหรือกกต.ซึ่งมีหน้าที่และอำนาจต้องเร่งดำเนินการสอบสวนและหากพบการกระทำความผิดต้องดำเนินคดีตามพรป.เลือกตั้งสสและพรป.พรรคการเมืองที่มีการระบุไว้อย่างชัดเจนหลังโพสต์นี้ถูกเผยแพร่ออกไปมีชาวเน็ตเข้ามาคอมเมนต์กันสนั่นโซเชียลเช่นอยากรู้ครับว่าเรื่องนี้กกต.จะตอบว่าแค่การสร้างคอนเทนต์หรือไม่ #มีกกต.ไว้ทำไม กกต.ไม่จัดการระวังพี่ศรียื่น157นะครับเพราะพรรคนี้เป็นอันตรายต่อความมั่นคงและสถาบัน กกต.อย่านอนหลับทำหน้าที่ให้มีประสิทธิภาพด้วยภาษีของคนไทยทุกคนอย่าให้ใครมามีอภิสิทธิ์ทำผิดกฎหมายเพื่อเข้ามาคดโกงอีกสมควรยุบพรรค ฝากท่านสวตามเรื่องนี้ด้วยนะคะ